องค์กรธุรกิจของตุรกีประเมินว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 35,000 คน อาจสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจเป็นมูลค่าถึง 84,100 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยเกือบ 3 ล้านล้านบาทตามรายงานของรอยเตอร์ครับ สมาพันธ์ Turkish Enterprise and Business Confederation ของตุรกี กล่าวในรายงานช่วงสุดสัปดาห์ว่า ความเสียหายที่ประเมินออกมาแบ่งเป็น 70,800 ล้านดอลลาร์ ด้านความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน และอีก 14,000 ล้านดอลลาร์ ด้านรายได้ของประเทศ นอกจากนั้นยังมีมูลค่าทางเศรษฐกิจจากวันทำงานที่สูญเสียไป คิดเป็นเงิน 2,900 ล้านดอลลาร์ด้วย ประธานาธิบดีเรจิป เทยิป เออร์โดวานกล่าวว่ารัฐน่าจะสามารถดำเนินการฟื้นฟูด้านอาคารสถานที่ได้เสร็จภายใน 1 ปี เขาบอกด้วยว่ารัฐบาลกำลังเตรียมโครงการที่จะทำให้ประเทศกลับมายืนได้อีกครั้ง ประชากรตุรกี 13 ล้าน4แสนคนอยู่ใน 10 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครับ คิดเป็นสัดส่วน 15% ของประชาชนในประเทศ และ 10% ของขนาดเศรษฐกิจหรือ GDP ผู้อำนวยการบริหารของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF มามุด โมไฮดิน กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่การประชุม Arab Fiscal Forum ว่าผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ต่อเศรษฐกิจตุรกีไม่น่าจะมากเท่ากับแผ่นดินไหวที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของตุรกีเมื่อ 23 ปีก่อน ซึ่งเกิดขึ้นในเขตอุตสาหกรรม เขากล่าวว่าหลังเกิดผลระยะแรกต่อเศรษฐกิจในช่วง 2-3 เดือนหลังแผ่นดินไหว การลงทุนภาครัฐและเอกชนในการบูรณะซ่อมแซมจะช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตได้หลังจากนั้น อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์และเจ้าหน้าที่เคยคาดการณ์ว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้น่าจะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจตุรกีหายไป 2% ในปีนี้ ที่ทางตุรกีประเมินก่อนเหตุภัยพิบัติครั้งนี้ว่าจะขยายตัว 5.5% นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน